เพลงใหม่อุ๋งอิ๋งเปิดกลอนลำมาแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังวาสิไปอาบน้ำกำลังวาสิออกเดินทางนั่งฟังบอสโจนะครับ แล้วเว้าไลฟ์สดปลุกระดมปลุกระดมนะครับ แล้วไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องหยัง ผมจับประเด็นได้สองประเด็นสำคัญ ประเด็นแรก ไปฟังกันเลย
มวลชนเราจะเยอะขนาดไหน วันที่ 20 ธันวาคม ไปเจอกัน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราไปรวมกัน หล่อหลอมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว ไปเจอกันที่ท้องสนามหลวง
โอ้เจ็บคอ
เรามาหล่อหลอมหัวใจทุกดวง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกชีวิต เราต้องไปเจอกันที่ท้องสนามหลวง ไปไม่ไป <coughs> เจ็บคอมือแดงลองเพลงมาได้เสียงก็ยังขี่นี่บ่เนี่ยขึ้นห้านบ่เนี่ยโอ้ย
เป็นจังไดครับ ก็คืองานวันที่ 20 งานระดับผู้นำของประเทศ เล่าขอหยังก็ตามคลิปนั่นแหละครับ งานฟรีอยู่ที่สนามหลวง เดชบุญ วันที่ 20 ธันวาคม สาวน้อยเพชรบ้านแพงปกติสิออกเดินทางนะครับ ผมคิดว่าวันเวลาและหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง เพิ่นจัดสรรมาครับ เพิ่นจัดสรรมาเพื่อให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนั้นว่าง แต่ว่าบ่แม่นเต็มวงเด้นะครับ ที่แน่ ๆ คือมีพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่น fix มาต้องเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง <sighs> ชื่นใจหุ่มๆแต่ว่ากับหัวล้อบอสโจ <laughs> แล้วสิฮ้องเฮ็ดหยังผมก็ว่าคือผมล่ะคือผมว่า ผมเป็นคนมักตะโกนเด้โกกากจังซี่แหละแบบหัวเราะจนน้ำตาไหลอะฟังแล้วเว้าอะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คำเว้าเล่ามามันเป็นคำเว้าที่จริงใจนะครับ พี่น้องครับ ถ้าคุณฟังดีๆนะครับ เป็นคำเว้าที่จริงใจ นั่นแหละครับ ตามที่เราบอก 20 ธันวาแต่บัดนี้ นี่ เรื่องสำคัญผมเชื่อ FC แฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง 100%ที่อยากรู้ข่าวความเคลื่อนไหวและรู้เรื่องราว ในส่วนของเพลงน้องอุ๋งอิ๋งครับ โอ้โห เป็นจังไดถ้าผู้ใดพลาดนะครับ ช่วงที่บอสโจแล้วไลฟ์สดอยู่ หรือผู้ใดออกจากไลฟ์ลาวก่อน พลาดครับ ดังทะลุมิติอีกแล้วลูกเอ้ยครับ กลอนลำครับ ไกด์กลอนลำมาถึงบอสโจเรียบร้อยในระหว่างที่บอสโจไลฟ์สดครับ อาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ครับ สุดจริง มืออ่อนๆ ฟ้อนหวานๆ มีคำที่กินใจท่อนประหารให้ติดหูอีกแล้ว คาดว่าบ่เหลือ ทางหนึ่งมาแรงเร็วๆ นี้ แต่ก่อนอื่นพี่น้องดอกจันไว้หลายๆ สิ่งสำคัญคือ เพิ่นปล่อยในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ณ ตอนนี้ก็คือเพลงนางเอกของวงครับ กุลสไตล์หัวใจหมอลำครับ อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง เพิ่นปล่อยอยู่ตอนนี้ อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์กันหลายๆ ดันให้ช่องมันอัลกอริทึมติดไปอยู่ในหมวดเพลงครับ นะครับ ไปแล้ว ลอยละล่อง อองลอง อองลอง เป็นจังไดข่าวนี้ ไกด์เพลงมาถึงมือบอสโจแล้วครับ ไปฟังคลิปบางช่วงบางตอน วินาทีที่ไกด์เพลงถึงบอสโจครับ
ไกด์เพลงอุ๋งอิ๋งมาแล้วครับ อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ส่งมาแล้ว เพลงใหม่อุ๋งอิ๋งเปิดกลอนลำมาแล้วครับ ส่งมาล่าสุดเลยครับนี่ โปรดิวเซอร์ส่งมา ทนายเอกส่งมานี่ บ่เหลือ อันเนี้ย เพลงนี่ฟังส่ำนี้ก็ฮู้ พอ จบ ไปฟังส่ำนี้ข่อยก็ฮู้ อีกแล้วบัดนี้ โอ้ อีหลี ข่อยฟังแวบๆ ข่อยฟังส่ำนี้ข่อยก็ฮู้ หมอลำทุกคณะเตรียมเอาไปเต้ยนะครับ มืออ่อนๆ ฟ้อนวัน
เป็นจังไดพี่น้อง ความรู้สึกลาว ลาวมั่นใจแฮงเด้ แล้วก็ผมก็มั่นใจครับ มั่นใจ FC แฟนคลับว่า เฝ้ารอ 100% ตั้งหน้าตั้งตารอมากครับ สำหรับผลงานซิงเกิลที่จะมาถึงเนาะ ก่อนอื่นผมเท้าความไปสักนิดนึง ก่อนหน้านี้ทำไมบอกว่าสิเป็นเพลงผู้บ่าวคนแรก แต่นะครับ เนื่องด้วย น้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้ขึ้น เขาเรียกว่าขึ้นหิ้งแล้ว สิเอาอีหยังมาประดับหิ้งเนี่ย จะเอาอะไรมาใส่หิ้งเนี่ย มันต้องเลิศและต้องดีที่สุดนะครับ ศูนย์หน้าของวงครับ ส่งบอลไปต้องยิงเข้าประตูอย่างเดียวครับ ต้องมีแต้มครับ เราก็เลยมาเกากัน เอ๊ะ มันไม่มีท่อนประหาร ก็คือหมายความว่ามันไม่มีท่อนที่จะแบบกินใจ ไม่มีท่อนที่จะวึบ แบบ เฮ้ย อย่างนี้ไง มันไม่มีท่อนไง นะครับ อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ไปเบิ่งผลงานเพลงย้อนหลังได้ อาจารย์บิ๊กเนี่ย ได้รับโจทย์จากทางบอสโจไป พ่อหูว่าชื่อศิลปินที่จะร้อง แต่งเพลงให้น้องอุ๋งอิ๋งแน่ แต่ยัง คือแบบเราเกิดความกดดัน นะครับ อาจารย์บิ๊กยังเกิดความกดดันเพราะว่าหยัง น้องอุ๋งอิ๋งดังไงครับ น้องอุ๋งอิ๋งดังไงครับ FC หลายครับ ฉะนั้นผลงานที่ออกมา จะทำให้ผิดหวังไม่ได้ จะทำให้ FC ผิดหวังบ่ได้ มันต้องคัดเลือก มันต้องคัดสรร นะครับ มันต้องมีท่อนประหาร ท่อนฮุกที่โดนใจ ทุกวรรคทุกตอนทุกคำต้องเปี้ยง ต้องจวด ต้องจาด ต้องสมกับคำที่รอคอยครับ ตอนนี้เปรียบเสมือน พี่น้องเนี่ยที่ถ้าฟังเพลงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เปรียบคือกันแหละกับคน หิวข้าวแห้งๆอ่ะ อดข้าวมานานน่ะ แล้วหิวอยากจะทานข้าวเนี่ย อยากจะกินข้าวอ่ะ มันหิวแฮงปานใดน่ะ ผมเข้าใจนะครับ ผมคือกัน แต่ว่าผมก็ มองไปอีกมุมหนึ่งก็คือมุมที่ ผู้เพิ่นสร้างคือบอสนะครับ ผมฟังจากคลิป นะครับ ผมเอาข้อเท็จจริงมาเว้าเด้ เพลงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย บอสโจลาวซื้อไว้หลายแฮงเลยครับ ซื้อไว้เยอะมาก จนเสียเงินทิ้งแบบว่า ไม่เอา คือมันบ่ดีก็บ่เอา แต่ว่าซื้อมาแล้ว มาเกาใหม่ ไม่เอาก็มี ซื้อมาแล้วเยอะมากครับ แล้วก็อาจจะให้คนอื่นร้องไปก็ได้ เพลงของน้องอิ๋งเนี่ยเราซื้อมาแล้ว ซื้อมาก่อนหน้านี้นะครับ ซื้อมาเยอะ มาพิจารณามาดูแล้ว มันยังบ่แบบ มีท่อนประหารคือลาวว่า ฉะนั้นครับ ความรู้สึก ไกด์เพลงมาถึงแล้ว ความรู้สึกพ่อแม่พี่น้องอะ ว้าวแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว จองตั๋วแล้ว ฮู้แล้วว่ามีเพลง ถ้ามื้อ ถ้าวันเวลา วันเวลาอะไรบ้าง ผมจะไล่เรียงลำดับเลยนะครับ ไกด์มาปุ๊บ เกาใส่ดนตรี ใส่ดนตรีไปอัดเสียง อัดเสียงก็ต้องเบิ่งมื้อเบิ่งเวลาอีกเด้ เนี่ย ว่างบ่ เล่นอยู่ใกล้บ่ อยู่ไกลบ่ ร่างกายน้องอิ๋งตอนนั้นเต็มที่ไหม เสียง โอ้โห นะครับ ผมว่าพี่น้องตั้งหน้าตั้งตารอคอยแล้วนะครับ ตอนนี้พี่น้อง เสียงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแตกสาวมาก คือเป็นเสียงที่เต็มพลังมาก ไผไปเบิ่งหน้าเวทีน้องอิ๋ง ถึงแม้จะบอกว่าน้องอิ๋งอาจจะเสียงบ่เต็มร้อยได้จ้า พ่อแม่พี่น้อง FC มื้อนี้ ผมคันแข้ว อันนี้บ่ บ่เต็มร้อย ผมอยากถามน้องอุ๋งอิ๋งคือกันว่า นี่บ่หล่าบ่เต็มร้อย อันนี้บ่น้องอุ๋งอิ๋งที่ว่าเสียงบ่เต็มร้อย โอ้ย นะครับ บางคนเพิ่นอาจจะฟังทางในไลฟ์หรือว่าทางคลิปเด้ มันอาจจะเสียงหายนะครับ คืออาการเป็นหวัดเพิ่งหาย แต่พี่น้อง คำใดที่เต็มเสียงเนี่ย คือพลังเยอะมากนะ พลังน้องเยอะมากนะ พลังเสียง พลังคำแต่ละคำเนี่ย ยิ่งอยู่หน้าเวทีนะ ป๊าด พลังเสียงแฮงอีหลี คือหมายความว่า เขาเป็นเพชรเม็ดงามพร้อมที่จะนะครับ เนรมิต พร้อมที่จะเจียระไนให้เป็นทรงไหนก็ได้ ที่สุดครับ ที่สุด สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ผมสิไปอาบน้ำ ผมสิไประยอง ผมสิไปปลวกแดง พบพ้อกัน แต่ว่าอย่าลืม เพลงครับ กุลสไตล์หัวใจหมอลำ ไปยาวกันต่อ ตอนนี้ 200,000 วิวแล้วครับ นี่คือนางเอกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จวดจาดฟาดบึ้ม สวัสดีครับ